เคยเกิดเป็นพราหม์ชื่อเวลามะเนี่ยแล้วก็รวยมากก็เรียกคนมาแจกถาดเงินถาดทอง84,000ถาดนะทอง84,000เงิน84,000ช้างมาเยอะแย,ยะไปหมดเลยอาหารการกินมากมายรงนึกว่าคราวนั้นได้มาหาทานชั้นเลิศแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ บอกว่าทานที่ให้ทั้งหมดนะกับคนเป็นหมืน่มนๆเนี่ยมากมายไม่มีทักษิเนียบุคคลมาเป็นผู้รับทานสู้ให้กับโสดาบันองค์เดียวไม่ได้ให้กับโสดาบันร้อยองค์ก็สู้ให้กับสกทาคามีองค์เดียวไม่ได้นะก็ไล่ออไ,ไ,ไ,ลไปอย่างละร้อยจนถึงอหรหันตะ์แล้วก็ไล่ไปถึงทานที่ให้กับที่มี พระเจ้าเป็นประมุขอย่างนี้ก็ทานในครั้งนั้นไม่มีใครเป็นทักขินยบุคคลไม่มีใครนะใกลๆไม่ชำระทักขินาให้หมดจดดูก่อนขบดีทานที่บุคคลเชื้อเชิญท่านพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่เวลามะาพราหมณ์ให้แล้วให้พูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือโสดาบันรูปเดียวนะ มีมากกว่าการที่เวลามะาพรานม่ยให้กับคนเป็นหมื่นๆนั่นเองนะทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้ท่านพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิร้อยร้อยทานบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้ผู้ท่านพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้เดียวนะนั้นหนึ่งร้อยก็มากกว่าผู้เดียวนะภายใต้ผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิ ทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้สกทาคามีผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้ท่านพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิร้อยท่านบริโภคให้กับสกทาคามีรูปเดียวมากกว่าให้โสรบันร้อยรูปทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้ สกทาคามีร้อยท่านบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้สกทาคามีผู้เดียวบริโภคกับสกทาคามีร้อยได้มากกว่าให้กับสกัาคามีรูปเดียวนะภายใต้คุณธรรมที่เท่ากันจำนวนมากก็ได้มากกว่าก็ไล่ไปถึงอรหันตนะ์ลองเลื่อนไปถึงอรหันต์มีอนาคามีร้อยท่านบริโภคนอะนะ ต้องเลื่อนก่อนนั้นสิอ่ามีผลมากกว่าบุคคลให้อลาหันร้อยรูปบริโภคนะท่นี้ก็ขยับมาเลยทานที่ให้กับพระลานร,รูปเดียวเดี๋ยวนะขึ้นขึ้นไปอีกเมื่อกี้เป็นอนาคามีอันร้อยท่านนะอ่าอลาหาันผู้เดียวบริโภคนะกับบุคคลเนี่ยถวายให้กับพระปัจเจกรูปเดียวบริโภค ทานที่ให้กับพระปัจเจกรูปเดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายอรหันร้อยรูปบริโภคให้อรหันร้อยรูปบริโภคกับให้พระปัจเจกพระปัจเจกได้มากกว่าอ่าต่อไปทานที่บุคคลน่ะถวายพระปัจเจกผู้เจ้าร้อยรูปมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายพระปัจเจกผู้เจ้ารูปเดียวบริโภคนะอ่าต่อไป ทานที่บุคคลถวายอรหันตสสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้ปัจเจกผู้เจ้าร้อยรูปบริโภคให้ผู้เจ้ารูปเดียวมากกว่าให้พระปัจเจกร้อยรูปบริโภคนี่ระดับผู้เจ้าต่อผู้เจ้าแต่พระพุทธเจ้าประเภทสัมมาสัมพุทธเนี่ยจะประกาศคําสอนแต่ผู้เจ้าประเภทพระปัจเจกเนี่ยไม่ได้ประกาศคําสอน ทานที่บุคคลถวายให้แก่ภิกขุสง์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายอลันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภคถ้าถวายให้กับสง์ที่มีสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขได้มากกว่าทานที่ให้กับผู้เจ้ารูปเดียวนะการที่บุคคลสร้างวิหารทานสร้างวิหารถวายสง์ผู้มาจาก ตุรทิศท,ทั้งสี่ทิศเนี่ยมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้แก่ภิกษุสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภคให้ให้ทานกับสงฆ์ที่มีพระุทธเจ้าเป็นประมุขเพื่อบริโภคเนี่ยการสร้างวิหารทานให้กับสงฆ์ในทิศท,ทั้ง4ี่มีมากกว่า <laughs> นี่ลำดับอย่างนี้พระเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะมีผลมากกว่าทานที่บุคคลสร้างถวายสง์อันมาจากจตุรทิศแต่ที่มากกว่าการให้ทานด้วยวิหารทานจากในเพื่อให้สงในทิศทั้งสี่มาเนี่ยคือการที่เรามีจิตเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะได้มากกว่าอีก ตัวถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสลณะน,ะนี่ไม่ใช่ง่ายนะฟังเหมือนง่ายแต่ต้องวางอย่างอื่นนะต้องวางอย่างอื่นแล้วก็ยึดถือผู้เจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นไม่มีอย่างอื่นนะอืจะมีผลมากกว่าการที่สร้างวิหาร,รนะสร้างวิหารนี้อันนี้สงมากเหมือนกันนะขนาดให้กับสงที่มีผู้เจ้าเป็นประมุขอย่าง อย่างได้น้อยกว่าการสร้างวิหารนะการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสสมาทานสิกขาบทคืองดเว้นจากปานาติบาตอธินาทานนะไปจนถึงดื่มสุราเมลยัยนะมีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะนะการรักษาศีลห้าเลยครับรักษาศีลห้าได้อน,นิสงส์มากกว่าการเข้าถึงสารณะ,ะอีกเพราะเมื่อเข้าถึงสารณะ,ะแล้วเนี่ย ศรัทธาแล้วนําไปปฏิบัตินําคําสอนปฏิบัติย่อมได้นิสงมากกว่าแค่การเริ่มใส่การที่บุคคลเจริญเมตตาจิตโดยที่สุดแม้เพียงเวลาสูดดมของหอมเราดมดอกไม้นี่สูดดมของหอมหนึ่งสูดเนี่ยนะมีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเริ่มใส สมาทานสิกขาบทคืองดเว้นจากปานาธิบาลรักษาสินห้าเนี่ยสู้เจริญเ,เมตตาแม้ชั่วสุดดมของหอมไม่ได้มีนิสงมากกว่าดูก่อนข้าบาดีทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้ท่านพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่ามหาทานที่เวลามะพรามให้แล้ว แล้วก็ไล่ลำดับไปอย่างนี้เวลามาพามเรียกคนมาเป็นหมื่นเลยนะแจกถาดเงินถาดทองข้าวปลาอาหารสารพัดเลยนะ <c oughs> ก็สู้ให้กับโสดาบันองค์เดียวไม่ได้แล้วไล่ลำดับมาเด็นเป็นอย่างนี้นะก็จะมีอีกอย่างอีกพระสูตรหนึ่งจะมีเปรียบเทียบไวส้สั้นๆว่าให้กับสัตว์เดรัจฉาน คัที่สุดคือให้กับสัตว์เดรัจฉานสูงขึ้นมาก็ให้กับบุคคลผู้ทุศิลปเพราะเราไม่รู้ใครมีศิลไม่มีศิลบางทีไม่ได้ไม่ได้คัดกรองก่อนก็ให้ไปเรื่อยนะไปเจอให้กับคนทุศิลน,นะก็ดีกว่าให้กับเดรัจฉานแต่ให้กับคนมีศิลดีขึ้นไปอีกให้กับผู้บุคคลภายนอกผู้ปราศจากกรรม เป็นแสนโกรเท่าขยบมาอีกคือให้กับอริบุคลลนะไม่มีประมาณอันิสงส์ไม่มีประมาณ,นนสามมมาณโสดาบัรน,นะที่เหลือเนี่ยผู้เจ้าบอกไม่ต้องพูดถึงนับไม่ทวนเลยนะนะเป็นอย่างนี้ก็พระศาสดาจ,จึงให้พิจารณาก่อนแล้วจึงจึงให้ทานพระองค์ตัดว่าให้ทานแก่บุคคลผู้ควรให้ ลุกลับทาอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่บุคคลผู้สมควรนะาท <c oughs> ้อใจนะและการรักษาศินกับการไม่ละเมิดสินีต่างกันหรือเหมือนกันยังไงไหมครับมันก็ก็เหมือนกันน่ะคือเจตนาที่จะรักษาข้อประพฤติกายวาจานะไม่ให้ผิดนะไปจากที่พระศาสดาได้บัญญัติ คือศีลของพวกสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาก็มีไงเช่นศีลศินหมายถึงข้อประพฤติกายและวาจาข้อประพฤติกายและวาจาตามแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเช่นเขาก็บอกว่าเขาต้องเดินลงสู่น้ําในเวลาเช้ากลางวันและเย็นวันละสามรอบเพราะน้ําจะชําระบาปเขาได้เขาต้องก่อกองไฟนะ เอาน้ำนมมาลาดพื้นดินปูด้วยหญ้ากุสะสีเขียวก่อกองไฟขึ้นแล้วก็ก้มกราบกองไฟเขาบอกว่านี้คือพิธีปลงบาปนี่ก็แบบหนึ่งนี่ก็เป็นศิลปเป็นวัตรละของเขานะบางคนก็ขอไปไหว้ดวงจันทร์บางคนก็ขอไปไหว,ว,ว้ดวงอาทิตย์นะจะมีหลากหลายมากแต่ศิลปของสัมมาสัมพุทธะ บอกว่าต้องไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในการมไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมามสมณพา,าพมเหล่าอื่นเขาก็ฟังของผู้เจ้าเหมือนกันไหนสินของสมณโคโดมเป็นยังไงอะ่ะไหนข้อประพฤติกายกับวาจาเป็นยังไงผู้เจ้าก็บอกสินหนะ้าเนี่ยต่างคนต่างบัญญัติของตัวเองแต่ก่อนเนี่ยประกาศตนเป็นศาสดาทั้งนั้นนะ่ะของใครรู้จริงไงม,มันปัญหาว่าใครรู้จริงใครทําแล้วได้ผลจริง อย่างนี้ครูเจ้าจึงจึงบอก,กพวกพราหมณ์ทั้งหลายบอกว่าอย่ามัวเผาไฟในภายนอกอยู่เลยให้มาเผากิเลสในภายในใจดีกว่านะบอกว่าการกระทําตรงนั้นมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความบริสุทธิ์หรือพ้นนะเป็นอย่างนี้เล่นบอกว่าการรักษาศีลเนี่ยครับต้องสมาทานศีลด้วยคือการไม่ละเมิดศีลนี่หมายถึงว่าถ้าเราไม่ทําผิดไม่ไม่ใช่ว่าเป็นการรักษาศีลหรือเป็นการรักษาศีลไหมครับ ศีลต้องมีเจตนาอยู่เหมือนคล้ายๆปริญาณตนต้องมีเจตนาใช่พระองค์ตรัสว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมไม่มีเจตนาก็ไม่มีกรรมคือการกระทําเกิดขึ้นนั้นสมาทานของโยมคืออะไรอะอะไรคือเรียกว่าสมาทานใช่ไหมต้องไปหาพระหรอหรือต้องไปนั่งต่อหน้าหิ้งพระหรืออะไรหรือเปล่าสมาทานสมาทานของพระเจ้าคือการตั้งเจตนา เมื่อคนคนนั้นทราบแล้วว่าศีลที่ศาสดาบัญญัติสัมมาสัมพุทธเจ้าบัญญัตินั้นคืออะไรเขาก็แค่ตั้งเจตนารักษาก็สําเร็จประโยชน์แล้วเท่ยไรพระอาจารย์บอกว่าในพระไตรปิฎกไม่มีคําว่ากรวดน้ำํำสอนว่าพระเจ้าพิมพิสารที่ว่านิมนต์พระพุทธเจ้าไปฉันพระหานนะครับแล้วพรตกกลางคืนมีเสียงร้องแล้วก็วันลุกขึ้นไปทูลถามพระพุทธเจ้า บอกว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้ตรวจน้ํพรห้กระยาที่เกิดเป็นเปรตให้ถวายใหม่ครั้งอันนี้จะเป็นนี่แหละเห็นไหมจําจแม่นเลยพวกสาวกภาสิตเนี่ยคําแต่งใหม่มันเป็นคําแต่งใหม่อยอ่นะเพราะฉะนั้นคําแต่งใหม่เนี่ยมันแพร่หลายจนแบบว่าเราจําจนเหมือนเป็นคําพระเจ้าไปแล้วนะเพราะนั้นเวลาเราตรวจเราจึงต้องไปตรวจกับหลักฐานที่เก่าที่สุดในโลกเก่าที่สุดเลย เพราะอะไรเพราะเป็นภาษาไทยครั้งแรกอักษรสยามครั้งแรกคือในสมัยรัชกาลที่ห้านะในนี้เราก็ตรวจซึ่งหลักฐานในเนี้ยมันก็มีทั้งคําแต่งใหม่แล้วก็คําพระพุทธเจ้านะภายใต้คําพระเจ้าเนี่ยเราต้องการข้อมูลที่เก่าที่สุดเพราะพระในยุคลอห้าก็คั่บปี้มาจากล้อหนึ่งพระในยุคลอหนึ่งก็คั่บปี้มาจากประเทศลาวรามันลาวรามันก็คั่บปี้มาจากพระเจ้าโศกก๊อปกันมาทั้งนั้น นะังนั้นหลักฐานในสมัยร .5 ก็คือหลักฐานในสมัยพระเจ้าอโศกนั่นเองนะ,อ,ะอย่างนี้นั้นเมื่อหาแล้วไม่เจอก็แสดงว่ามันไปแต่งที่อื่นตำราไหนไม่รู้ไปแต่งกันเพราะการแต่งเด๋ยวนี้มันแต่งเยอะแยะแล้วแต่งแต่งอะไรไม่ว่านะไปแต่งเหมือนโกหกพระพุทธเจ้า ก็คือแต่งเป็นตัวละครผู้เจ้าอ่ะผู้เจ้าทรงอนุญาตอย่างนั้นทั้งที่ผู้เจ้าไม่เคยไม่เคยทรงอนุญาตเหมือนอย่างเนี้ยนะเพนะราะนั้นตรงนี้จะเป็นเป็นเรื่องที่ผู้เจ้าบัญญัติเลยว่าเป็นเป็นสิ่งที่เป็นเป็นอันตรายต่อต่อผู้ที่กระทำนะนั้นอย่างเข้าไปแต่งว่าอย่างถ้าโยมไปดูในพระตวินักของฉบับมหามุกุฎ ฉบัมหามาหุกุดคือตัวนี้มี91เล่มยมลองไปเปิดดูเขาจะไปแต่งว่าพระอ,อน,นุนเอาบาดผู้เจ้าไปทําน้ำมนปะพรมไปทั่วพระนครราชกฤกแต่อีก13พระสูตรที่เป็นพุทธวจนะบอกว่าตถาคตไม่ทําน้ํามนไม่ลดน้ำมนไม่พรมน้ำมนตและสั่งพิขุห้ามลดน้ำมนต์พรมน้ามนต์สองพระสูตรมันขัดกันแล้วนี แสดงผู้เจ้าไม่เก่งจริงเหรอคําขัดแย้งกันทั้งที่อีกพระสูตรหนึ่งผู้เจ้าบอกคําตถาคตไม่มีการขัดแย้งกันถูกต้องไหมถ้าเราเชื่อว่าผู้เจ้าเก่งจริงคาพูดต้องไม่ขัดแย้งกันเราก็ไปตรวจดูว่าอันไหนเป็นคําแต่งใหม่ปรากฏว่าพระสูตรที่บอกว่าเอาพระอน,นุนเอาบาศผู้เจ้าไปทําน้ามนต์เนี่ยถูกแต่งใหม่มีแต่ถูกแต่งใหม่ในต้นเรื่องเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยเขาประกาศเองว่าเขาแต่ง แต่ไม่บอกชื่อเขาเขียนคลุมคลุมว่าพระโบราณอาจารย์ลดจนาไว้วา่าไม่ใช่พุทธวสนานะการลดจนาอย่างนี้มันเป็นการปลอมปนพระศธรรมเป็นการโกหกต่อพระศาสดาซึ่งพระองค์เรียกว่าเป็นการกล่าวตู่ตถาคตด,ด้วยถ้อยคําที่ไม่จริงนะจริงจริงแล้วพวกปิพาชคทั้งหลายแต่ก่อนเนี่ยเขาก็ไม่อยากกล่าวตู่พระศาสดามีอะไรเขาจะไปถามผู้เจ้าผู้เจ้าเคยพูดอย่างนี้จริงหรือเปล่า เหมือนกับเข้าไปถามพระศาสดาว่าได้ยินว่าพระศาสดาเนี่ยสอนให้ให้ทานแก่สาวกตนเองเท่านั้นไม่ให้ให้ทานกับผู้อื่นข้าพระเจ้าไม่อยากจะกล่าวตู่พระศาสดาด้วยถ้อยคําที่ไม่จริงอยากจะถามต่อหน้าพระศาสดาเนี่ยว่าพระองค์สมณะโคโดมเนี่ยพูดอย่างนั้นหรือเปล่าพู้เจ้าบอกไม่จริงท่านไม่เคยพูดและพระองค์ก็ตัดว่าผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทานเนี่ยผู้นั้นชื่อว่าไม่ช่มิร เป็นการทำอันตรายต่อลาบของปฏิคาหกและตนเองก็เป็นการขุดรากตนเองด้วยขุดตนเองคือทําให้ตนเองเนี่ยจมลงไปนะพระองค์บอกว่าแม้แต่เทเศษน้ําล้างหม้อลงในน้ําโสโครกเนี่ยได้หวังจะให้สัตว์เล็กๆได้กินก็ยังเป็นทางมาแห่งบุญฉนั้เลยจะทํากับมนุษย์ด้วยกันนะ,ะพระองค์ก็อธิบายที่แท้จริงเนี่ยพระองค์พูดอย่างไรก็บัญญัติไปอย่างนี้ดังนั้นแม้แต่ สมณพราหมณ์เราอื่นเขาก็ยังไม่อยากโกหกต่อศาสดาของเราเลยแต่นะวันนี้ลูกศิษย์ของพระศาสดาเราโกหกต่อพระพุทธเจ้าอะไรที่พระเจ้าเนี่ยไม่เคยบัญญัติก็ไปแต่งว่าพระองค์บัญญัติเห็นนะอ่าซึ่งการกระทําแบบนี้เนี่ยพระองค์ตัดไว้แล้วว่าพิกุใไดทําแบบนี้เนี่ยชื่อว่าเขาเป็นผู้ทำม,มหาชนให้หมดสุข เขาทำความพินาศแก่มหาชนและตัวเขาเองจะประสบสิ่งมิใช่บุญเป็นอันมากและตัวเขาเป็นผู้ทําพระศัทธรรมให้อันตรธานและเสื่อมสูญไปพระศัทธรรมของตถาคตกําลังถูกบิดเบือนบิดเบือนออกไปปลอมแปลงไปพระอน,นุนถามพระศาสดาว,ว่าอะไรคือสิ่งที่มิใช่บุญเป็นอันมากที่เขาจะต้องประสบพระศาสดาบอกว่าเขาจะไป เขาจะไปตั้งอยู่ในนรกตลอดหนึ่งกับดังนั้นคนที่ปลอมแปลงพระสัทธรรมคําสอนโกหกต่อพระเจ้าเนี่ยจะไปตั้งอยู่ในนรกตลอดหนึ่งกับนี่ที่พระเจ้าบัญญัติไว้ะฉะนั้นอะไรที่ที่มันไม่ตรงไม่จริงต่อพระศาสดาเนี่ยเราจะไม่ทำดังนั้นเวลาเราไปที่ไหนเราจะประกาศแต่คําของตถาคตว่าอะไรที่พระองค์บัญญัติเราก็บอกพระองค์บัญญัติอะไรที่พระองค์พาสิทธ์เราก็บอกพระองค์พาสิทธ อะไรที่พระองค์เคยประพฤติมาเราก็บอกพระองค์เคยประพฤติมาซึ่งพระองค์บอกกับพระอนนท์ว่าใครทําอย่างนี้เนี่ยชื่อว่าเขาเป็นผู้ทํามหาชนให้มีความสุขทําความเจริญแก่มหาชนตัวเขาเองจะประสบสิ่งซึ่งเป็นบุญเป็นอันมากและเขาเป็นผู้ทําพระสธรรมให้ตั้งมัน่นนะพระอนนท์ก็ถามพระเจ้าอีกว่าอะไรคือสิ่งซึ่งเป็นบุญเป็นอันมากที่เขาจะต้องประสบ อุจาบอกว่าเขาจะไปตั้งอยู่ในสวรรค์ลตลอดหนึ่งกับและที่สำคัญคือจะไม่พลาดทำอันกเกษมจากโยคะนะ,นะคือสามารถได้บิมุตได้เป็นอย่างนี้